Good morning ค่ะทุกคนนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีนะคะ เพื่อนๆ พี่ๆ ทุกๆท่านเลยนะคะ ที่จะเข้ามารับชมรับฟังนะคะ ในช่องนิสา ชาแนลนะคะ นิสากับแมวสาคูนะคะ อันนี้ก็อยู่กับแมวสาคูนะคะ ชวนเพื่อนๆ พี่ๆ นะ มาทำความสะอาดบ้านแมวกันค่ะ ตื่นเช้าๆมาทำอะไรบ้าง มาเก็บขนแมวช่วยกันค่ะ ขนเยอะๆนะคะเนี่ยหลบไปหลบไปนะคะ ขอทำความสะอาดก่อน ขอแม่ๆทำความสะอาดก่อนนะคะ เนาะวันๆก็ไม่ได้ทำอะไรนะนี่แน่ เก็บขนในตัวนิดนึง เก็บขนในตัวนิดนึง ปัดโต๊ะแล้วก็ขอ สู้สู้เนี่ย ขอปัดหน่อย ขอปัดหน่อยแม่ขนมันร่วงอะเห็นไหมที่นอนหนูมันมีแต่ขนอะ พอมานอนแล้วก็มันก็ติดขนเห็นไหม ขอกลิ้งออกหน่อย สู้สู้ เอ้ยสู้สู้ทุกดอก มือตบ มือตบ นี่มือตบ มือตบ มือตบนะคะ สู้ทุกดอกแล้วบอกว่ารักกัน เอาเข้าไป เอาเข้าไป หลบก่อนหนึ่งแม่ปัดปัด แม่ปัดปัด แม่ปัดปัด ขอแม่ปัดปัดหน่อย ปัดที่นอนหนูไง ที่นอนหนูมันมีแต่ขน ที่นอนหนูมีแต่ขน ขอปัดหน่อย ขอปัดหน่อยนะคะ ไม่ได้เลย ไม่ได้เลยนะ ไม่ได้เลย สู้ตลอดนะคะ สู้ตลอดเนาะ นี่แหละ ตื่นแต่เช้ามากก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง ต้องทำความสะอาดบ้านนะคะ ทำความสะอาดบ้านเรา ทำความสะอาดบ้านแมวนะคะ ทำความสะอาดตัวแมวด้วยนะคะ จับอาบน้ำ จับอะไร จับเช็ดเช็ดตัวนะคะ ใช้กระดาษเปียกที่ทำความสะอาดแมวเนาะ กลิ่นก็จะหอมๆเนาะ เช็ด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 นะคะ เช็ดเช็ดเช็ด จะได้ลดเชื้อโรค ลดเชื้อแบคทีเรียเนาะ เพราะว่าเขาอยู่กับเราไง จะต้องเช็ดตลอดนะคะ เวลาเขาชงเขาฉี่เนาะ จะต้องแบบมองเขาด้วยนะ สังเกตเขานะคะ ว่าเขาฉี่ ก็ต้องรีบเช็ดนะคะ เพราะว่าเราอยู่กับทารกด้วยเนาะ มันมีทารกน้อยด้วยไง ก็ต้องทำความสะอาดกันประมาณนี้นะคะ นี่ไง ถูก่อน ถูก่อน เห็นไหมเนี่ย ที่นอนหมอนมุ้งก็ไม่เก็บนะ ตื่นขึ้นมาสาคู เป็นเด็กไม่ดีเลยนะ ทำไมไม่เก็บที่นอนหมอนมุ้ง ไม่ทำความสะอาดบ้านฮะ เห็นไหม ขนก็เต็มไปหมดเนี่ย นอนยังไงให้ขนร่วงขนาดนี้ เอ้า เอาสู้ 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 มือตบ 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 นี่ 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 เป็นไงทุกคน เป็นไง มันดื้อจริงๆ มันดื้อจริงๆเลยนะคะ มันสู้ทุกดอกนะคะ มันไม่ยอมเลยค่ะ สู้ทุกดอกแล้วบอกว่ารักแม่ เนาะ เนาะ สู้ทุกดอกแล้วบอกว่ารักแม่ เนี่ย จับขาไม่ยังไม่อยู่เลยนะคะคุณ <laughs> มันก็โพดก็โพดดอกสาคู มันอิหยังกันนักกันหนาดอก ก็ขอเก็บแหน่ ขนเธอน่ะมันร่วง เออ นะคะ ประมาณนี้แหละทุกคน วันๆ นี่นะคะ ยุ่งมากนะคะ ตื่นเช้ามานะคะ ต้องทำความสะอาดบ้านนะคะ เก็บที่นอนหมอนมุ้งตัวเองเสร็จแล้วนะคะ ทำความสะอาดพงสะอาดพื้นเสร็จแล้วเนาะ ก็ต้องมาทำความสะอาดเจ้าแมวเหมียวด้วยนะคะ เออ มันเขาอยู่กับเราเนาะ กว่าจะทำได้นะคะ กว่าจะทำความสะอาดเสร็จนะคะ สำหรับบ้านเจ้าแมวเนาะ สู้ทุกดอก มือตบนะคะ เออ มือตบนะเนี่ย เออ มือตบไทย มือตบไทย นี่แน่ นี่แน่ เออ ทั้งเท้าทั้งมือ ทั้งเท้าทั้งมือนะคะ ทั้งถีบ ทั้งตบ ทั้งถีบ ทั้งตบ เนี่ยเป็นมวยนะคะเนี่ย เออ มีคนบอกว่าแมวเป็นมวย น่าจะจริงนะคะ แมวเป็นมวยจริงๆ มีทั้งเตะ มีทั้งตบนะคะ มีทุกอย่างเลย ดูดิ พี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ เอา เอา เอาเข้าไปนะคะ เออ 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 นี่แน่ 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 ตบเข้าให้ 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 แกล้งเราเหรอ แกล้งเราเหรอ เออ แกล้งเราเหรอ แกล้งเราเหรอ นี่แน่ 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 เออ แกล้งเราเหรอ แกล้งเราเหรอ นี่แน่ นี่แน่ <laughs> เบิดมื้อเบิดเว็นพี่น้องเอ้ย จั่งซี้ล่ะ จะทำอะไรให้ล่ะนี่ เอา มีหลบ มีหลบ มือตบนะคะ มือตบ มือตบ มืองับด้วย งับ งับ ปากก็งับ มือก็ตบ เท้าก็ถีบ เป็นไงล่ะทุกคนเอ้ย มันซนจริงๆ มันดื้อจริงๆ นะคะทุกคน เออ เจ้าปุกปุย เอ้า เอ้า เจ้าไฝ เจ้าไฝ เอ้า เอ้า ไม่ยอมเลยเหรอลูก ไม่ยอม บ้านพังไปแล้ว บ้านพังไปแล้ว เออ บ้านพังไปแล้ว ไปซ่อมบ้านเลย ไปซ่อมบ้านเลย บ้านพังไปแล้ว เดี๋ยวไม่ได้นอนนะคืนเนี้ย ไปซ่อมบ้าน ซ่อมบ้าน บ้านพังไปแล้ว ประมาณนี้แหละค่ะทุกคน วันๆ ก็ยุ่งมาก <laughs> สู้ๆ ค่ะ สู้ๆ สู้ๆ นะคะทุกคน